สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ก็ มาพบกับท่านผู้ชมในช่วงเช้าๆเหมือนเดิมนะครับในบรรยากาศการต่อไก่นะครับผม ก็จะเห็นว่าไก่ตัวนี้นะครับใช้เวลานะครับ ใช้เวลากว่าไก่ป่าจะเข้ามานี่ก็ประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับผม ประมาณเกือบชั่วโมง40กว่านาทีนะครับผม นี่นะครับเป็นเจ้า เสือหมอบครับผม เจ้าเสือหมอบตัวนี้ ไม่เข้ามาตีนะครับแค่เดินมาวนนะครับผม นี่นะครับเจ้าเสือหมอบครับผม ไก่ก็แค่เดินมาวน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 แล้วก็พอไอ้นั่นเขาก็ วิ่งออกไปนะครับ นี่นะครับ เจ้าเสือหมอบครับผมผมเคยเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่มีคนเอานะครับผม ตัวนี้ครับ แล้วก็วิดีโอก็ ถ่ายตอนมันมาวน ช่วงไก่มาวนกันหรือว่าใกล้กันนี่ผมก็จะไม่ถ่ายนะครับ ถ้าอยู่ไกลนี่ผมถ่ายอยู่ครับผม ถ้าเข้ามาใกล้กันแล้วก็กลัวนะครับกลัวผิดกฎของ YouTube นะครับผม บางครั้งนี่เห็นไก่2ตัวก็โดนข้อความแจ้งเตือนเข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไก่เข้ามาใกล้ๆผมจะไม่ถ่ายนะครับผมจะปิดไว้นะครับ นู่นนะครับท่านผู้ชมครับผม ไปขันท้ายอยู่ไกลๆนะครับผม แสดงว่าเขากลัวไก่ตัวนี้นะครับเขาเลยไม่เข้าตีนะครับ แค่เขามาวนนะครับท่านผู้ชมครับผม นี่นะครับเมื่อกี้เขาเดินมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวนมานี่นะครับ วนมาตรงนี้นะครับ ไก่อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันเองครับผม แล้วก็มาหยุดแล้วก็มาวนกลับนะครับ นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาวิ่งออกนะครับผม ไม่ทราบว่าเขาเห็นผมหรือเปล่านะครับ ผมอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นนะครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ ผมจะไม่นั่งข้างล่างนะครับ กลัวครับผม กลัวโดน มันไม่ใช่เรานะครับ ที่มาอยู่บนเขานะครับ เผื่อเขามองเห็นเป็นอะไรแล้วเขายิงเอายุ่งเลยครับ นั่นนะครับ ตรงที่ผมนั่งนะครับผม ไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชมครับ หันอยู่ไกลนู่นครับ แต่ก็ไม่ไกลมาก ผู้ชมครับสำหรับการต่อไก่ของผมนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าไม่มีคืนนะครับผม นี่นะครับ โดยรอบๆนะครับ ไม่มีคืนนะครับ เป็นการต่อสนุกสนานนะครับ ต่อเพื่อเกมเพื่อกีฬานะครับผม นี่นะครับ ต่อเพื่อเกมเพื่อกีฬา การต่อไก่ในแต่ละครั้งนะครับ ผมจะจับเวลานะครับ จับเวลาว่าตัวไหนจะเข้ากี่นาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ เราจะไม่เอาไก่ป่านะครับผม แล้วเราก็จะไม่ทำร้ายเขาด้วยนะครับ เพียงแค่เวลาที่เขาเข้ามาใกล้ๆแล้วเราก็ ไล่เข้าไปแค่นั้นเองครับผม แล้วก็จับเวลาดูว่า ตัวไหน ใช้เวลากี่นาทีนะครับสำหรับการต่อไก่ป่าในแต่ละครั้งนะครับผม สำหรับการต่อไก่ในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะจัดเป็นเกมเป็นกีฬานะครับ ว่าตัวไหนจะเข้าเร็ว เข้าช้าเพียงใดแล้วเราก็จะจับเวลานะครับ เพื่อเอามาเรียกว่าเอามาอวดกันแล้วกันครับ ท่านผู้ชมครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 48 นาทีนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ